สบายดีสวัสดีกันเมื่อทุกคู่ทุกคนวันนี้พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชานวันนี้ทุกคน
โอ้ยเขียบนพี่นา
น้องดีมกับน้องดี้กับแม่บัวจะเอาเงินไปให้พ่อตู้ครับเนาะซึ่งมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่งสงสารพ่อตู้เพิ่นก็เลยว่าฝากเงินมาจำนวน300,000เนาะฝากมาจาก USA เนาะเวลา
แมน
มีจำนวน300,000ถ้าตกเป็นเงินดอลลาร์เท่าไหร่ก็22อ่ะ
ประมาณ22
22เหรียญเนาะ
ดอลลาร์ 22เหรียญ
ไปใส่ลูกขับบ่ ไปขึ้นมา
บ่แม่เนี่ยสิครับ
เห็นยัง <laughs> ไว้ให้ไปเดี๋ยวสิเดินทางเงินไปให้เพื่อนเนาะ
บ่ไว้ใจ โอ้พี่ก็ไปน่ะ
ไอ้ดีไปมาเด็กเกาหลีซื้อหมวกอีก
ฮ้อนบ่ฮ้อนนี่ใส่หมวกแลบ
อบผิว นี่จะเอาเงินไว้ไผ่ นี่จะไปเอาเงินให้พ่อตู้ไหมครับ ครับ เอาเบิ่ง เจ๊เจ๊เจ๊อย่ากัดเลยนะ มันจืดโคมันซ้ำให้ซ้ำมาเลย นี่ เจ๊เจ๊เจ๊ ไอ้ดิ่งเพิ่นหลอกขายเลข ป้าทุกคนฝนคือสิตกเนี่ยไง ฟ้ามืดคำเอ้ยมืดครึ้ม ป้ามะพร้าวนี่ทุกคนแถวบ้านก็ซิมีเป็นมะพร้าวอย่างนั้นเพิ่นปลูกตามแคมทางตามอย่างนั้นเนาะ ไป โอ้เสียงเบรกจี๊ด จืดจืด เกือบ ไป นี่แมวม่วงอะแมวค่อยหลาย
โอ้ยแม่เข้าตา ยับ
แมงแคงแม่คิวแมงแคง นี่ว่าแล้วนะ
มันแพงว่ะ โอ้ยมีไล่บ่ โอ้เดี๋ยว
ฮะ
เสื้อก็เดินได้
เลย ตุยใส่ว่า
ตาอยู่ไหนเนาะ
นี่ทุกคนมาฮอดแล้วไป ประตูอยู่เหือนบ่เนาะ
นั่งเรียกไว้กันนั่งเรียกมากันดี
อันนี้แบบเป็นทางข้ามเนาะ
เอิ้นมึงดูเพิ่นอยู่สิเด้อ
พอเตอร์
เอิ้นมึงดู เข้ามา เพิ่นบ่ได้ยินติบ่เราเอิ้นน้อย ตกบ่ลูก มึงเว้นเพิ่นวะ
นี่ทุกคนนี่สิเป็น บริเวณเฮือนเพิ่นเนาะสิปลูกต้นกล้วยแล้วก็นั่นน่าจะเป็นต้นหมากนัดว่าต้นหยังคล้ายๆหมากนัดเลยเนาะ ต้นหมากนม หมากจาก็มีหยัง อันนั้นมันดอกไม้ มีอ้อยพร้อมโอ้ลำใหญ่ๆ ฮะ
ยานี่ยากลัวเข็บกัดนะ
เห็นปะ
เข็บกัดแล้วเพิ่นเอาไปตำโพะใส่ตอนอีพ่ออันนี้เข็บกัดตอนนั้นดิ
เลย
เอาไปตำโพะ
ตำโพะใส่ดีเนาะ พ่อแม่อ้อยลำใหญ่ๆเนาะ แม่มึงอ้อยมันปลูกอะไรวะ ลำงามขนาด
เนาะ ประตู ตัวนั้นใหญ่
แม่พ่อตู้ นี่พ่อตู้กำลังสิลงมาทุกคน
ตู้อยู่คนเดียวทุกคน
มันอยู่คนเดียว
เมียตู้เมียเพื่อนนั้นเสียได้หลายปีแล้วนะเสียได้หลายปีแล้ว
นี่พอตู้มันมาละ ไง
เอาให้เพิ่นนั่งนั่งอยู่สิเด้อ
อ่ะ
นั่ง เฮ้ยหาประตู ประตูอยู่คนเดียวเนาะ เดี๋ยวเตียงประตูนั่งอยู่พี่บ่
นั่งเตียงนี่ก็ได้
ได้ให้ได้สิได้ให้พรเพิ่นได้ก่อนเนาะ
ตู้ให้กินเองมันเนี่ย
เออ
เพิ่นกินเองเหรอได้นั่ง
พอ นึ่งข้าวกินเองแต่งกินเอง
กินกันเนาะ
เฮ็ดเองเลยมา
เองหมดเลย
อยู่คนเดียวเด้เนาะ
เอออยู่คนเดียวบ่มีครอบมีครัว
เดี๋ยว
เออ มันยากอย่างนี้แหละ
ประตูเอาแล้วก่อนอย่าฟ้าว
ให้มีครอบมีครัวใช่มันไง นึ่งเข้ากับโตตั้งนางกับโต
โดย
เมียกยาวเวียกเฮือน
นี่เนาะนี่กับประตูเพิ่นเนาะ อยู่คนเดียวเพิ่นแม่ตู้เพิ่นเสียได้จักปีแล้วพอตู้
ฮะ
แม่ตู้เสียได้จักปีแล้วก็
โอ้ ได้ 80 เลย
อายุประตูวะ เออ อายุประตูได้ 80 ละ
<laughs>
แม่ตู้เสียได้หลายปีแล้วเนาะ
โอ้ แม่นั่น แม่เฒ่านั่นเสียหันเลย โอ้ ผมไม่ได้อันเดียว เดี๋ยวบ่ไป 6 ปี เดี๋ยวบ่
ว่า
โอ้ บ่ใกล้วะ
โดย โดย นี่เนาะ คนละท่านเพิ่นอัน FC จากอัน USA เพิ่นอันได้ฝากเงินมาให้ประตู อัน FC น้องดีมหั้นนะ เพิ่นได้ฝากเงินมา มาให้ประตูหั้นอัน 300,000 กีบ มาเป็น ถ้าเป็นเงินดอนก็สิประมาณ 20 ปลายดอนเนาะ
20 ปลายดอน
เพิ่นว่าอันให้ประตู 300,000 กีบว่าซั่น พอได้ซื้ออันกาแฟ ยุกยาบ่ ซื้ออันซื้อนั้นกินบำรุง เพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าประตูก็อยู่คนเดียว
บำรุง ก็บอกกาแฟกิน
โดย แล้วอันมอบเงินให้เพิ่นประตูเลยเนาะ นี่จับให้เพิ่นเบิ่ง
จำนวน 300,000 กีบเด้อ
เอ้ย ให้พร
เดี๋ยวให้พ่อตู้อวยพรให้
อวยพรให้ FC เพิ่น
ขอบใจเด้อลุงเด้อ เพิ่นอยู่ดีมีแฮงแล้วลูกเต้าก็ได้อ่ะ ได้ฝากเงินฝากคำมาให้ เพิ่นอยู่ดีมีแฮงลูกเต้าหั้นนา ขอบมกขอบใจนำเด้อ
โดยเนาะ
โดย
เพิ่นก็เห็นประตูอยู่ผู้เดียว เพิ่นก็ว่าอีตนว่าซั่น
อยู่คนเดียว
เพิ่นก็เลยอีตน เพิ่นก็เลยส่งเงินมาให้
ให้ประตูอยู่ดีมีแฮงคือกันเด้อ
จังว่าให้ว่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮง ประตูก็ได้อ่ะ แนวนี้แหละพอ อยู่แนวนี้แหละ
อยู่คนเดียวอย่างนี้เนาะ
อยู่คนเดียว แต่งกินก็โต <laughs> เข้าก็โต แต่งน้ำก็โต
คุณตาอายุวัย 80 ปีแล้วนะทุกคนเนาะ อยู่คนเดียว ดำรงชีวิตอยู่คนเดียว
เอ้ย นี่ก็อันนั้นเนอะ เจ็บตา
เจ็บตาเด้
เจ็บตาเนอะ ไปเสี่ยง อันเนอะ อันเนอะ องค์คะ จะมาจะไป
เจ็บตาเนาะ หูก็เริ่มบ่ได้ยินดีแล้วเนาะ
มันนี่มันอันนั้นอีกไร หูกระหนวกอีกไรเนี่ย
โดย
คันนั้นมัน เฮาที่ลมพอเดอพอล่างนี่มันเหลียวเลย <laughs>
นี่ก็มาอวยพรประตูได้ดิ
จังใดก็ขอให้พ่อตู้หั้นสุขภาพแข็งแรงเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
อัน โดย เจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้อยู่ อันกับลูกกับหลานไปโดนๆ เด้อพ่อตู้เด้อ
เจ้า เอา
โดย โดย
โชคดี
โดย อันนี้ปิดคลิปเลยลูก
โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องดรีมกับพ่อตู้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากทุกคนดูโฆษณาให้น้องดรีมกับน้องด้าด้วย ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดรีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบ แล้วคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดรีมกับน้องด้าคลิปต่อๆ ไป และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องน้องดรีมน้องด้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
สบายดี
โดย ในประตูเนาะ เพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ นี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จั่งใดก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจาก USA เด้อ ที่ส่งเงินมาให้พ่อตู้ได้ซื้อนั่นซื้อนี่กินเนาะ น้องดรีมก็ขอบใจแทนพ่อตู้หลายๆ เด้อ ขอบคุณมากๆ นะคะ <laughs> บ๊ายบาย